ไก่นะเจ้า แก๋งไก่ใส่ฟักนะเจ้า อันนี้ก็ไก่เนาะเจ้า คั่วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะเจ้า ใส่น้ำแล้วก็ ไปก็จะใส่ฟักนะเจ้า ฟักก็ปอกเสร็จแล้วนะเจ้านี่ ฟักลงไป กิ๋นแก๋งไก่ใส่ฟักตวยกั๋นนะเจ้า แต่แต่เนี่ยเจ้า กับข้าวเมืองเมืองเนาะเจ้า ข้าวเมืองเมือง แก๋งไก่ใส่ฟัก ใผชอบกิ๋นพ่องเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า แก๋งไก่ใส่ฟักนะเจ้า เดี๋ยวรอหื้อฟักมันเนิ่นเปื่อยแหมสักกำเนาะเจ้า นี่นะเจ้า แก๋งบ่าฟักนะเจ้า ต๋อนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะเจ้า น่าทานก่อเจ้า อันนี้เจ้าก็จะใส่ผักเนาะเจ้า จะมีผักป้อม ผักป้อมกับใบโหระพานะเจ้า นี่เจ้า หอม หอมมากเลยนะเจ้า ใผชอบกิ๋นพ่องเจ้า ใบโหระพากับผักป้อมนะเจ้า ใส่เข้าไปเนาะเจ้า น่าทานมากเลยเจ้า ทานตวยกั๋นเน่อเจ้า นี่นะเจ้า ดูสีสันน่าทานเนาะเจ้า แก๋งบ่าฟัก เจ้า แก๋งบ่าฟักใส่ไก่เน่อเจ้า ลำแต๊ๆ เลยเน่อเจ้า น่าทานมากเลย